Crush Your Goal Series หนึ่ง Day หนึ่ง ภาษาอังกฤษระดับกลุ่มคำนะคะ รถสองคัน เราใช้ข้างหน้าเป็น the these those ได้หมดเลย those two cars อย่าลืมเติม s อ่าแล้วถ้าเป็นนกสองตัวล่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ The two bird เติม s ลงไปเป็น the two birds ถ้ามันอยู่ใกล้นะคะเป็น these two birds ถ้ามันอยู่ไกลออกไปหน่อย those two birds แต่คราวนี้ถ้าเกิดมันมีแค่ตัวเดียว แต่มันเป็นนกสวยนะคะ อย่าลืมสองตัวนี้ที่อยู่ข้างหลังมันถือเป็นคำขยาย ส่วนคำนามนั้นก็คือยังคงเป็นนกอยู่ เพราะฉะนั้นเราตั้งคำนามไว้ในช่องนี้เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ไม่มี s สวยอยู่ตัวหนึ่งอ่าด้วยความที่มันมีตัวหนึ่งก็คือ a หรือ one คำว่าสวยภาษาอังกฤษ beautiful ก็จะเป็น a beautiful bird one beautiful bird คนจำนวนมาก เป็นคนนะคะครูส้มขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วไปอยู่ข้างหลังสุดเลย คนที่มีมากก็คือ people ตรงนี้ไม่ต้องเติม s เพราะมันเป็นความพหูพจน์ในตัวของมันเองอยู่แล้วจำนวนมาก many people หรือ a lot of people หรืออีกคำหนึ่ง lots of people อ่าสุดท้ายค่ะ อาหารไทยเนี่ยนักเรียนลองเม้นดูสิคะว่าจะสร้างกลุ่มคำนี้ได้ว่ายังไง ส่วน Crush Your Goal Series สอง นะคะ เป็นการแต่งประโยคล้วนเหมือนกัน แต่เอาประโยคมาสร้างเป็น full story จัดฉากให้นักเรียนเห็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ ครอบคลุมทุกสาขาอาชีพยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้เป็นฉากของคนขับแท็กซี่และคนขับตุกๆนะคะ นักท่องเที่ยวบอกสวัสดีค่ะ พาฉันไปวัดโพได้ไหมคะ Hi Hello พาไปนั่นไปนี่ กริยาการพาไปนะคะครูส้มจะมีคำศัพท์ใบ้ให้ในท้ายประโยคทุกข้อเลย take someone somewhere ดังนั้นได้ไหมต้องขึ้นประโยคด้วยคำว่า can you Can you take me to วัดโพ คนขับบอกได้ครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ อุ๊ย ตรงนี้แอบไม่ใช้มิเตอร์ใช่ไหม ไหนลองไปแต่งประโยค ได้ครับคือ ปกติแล้ว sure definitely of course นะคะ ปกติจะพูดออกไปเลยว่า one hundred fifty baht one hundred fifty baht ได้นะคะ หรือ it's การบอกราคาแบบง่ายๆ ก็คือ it's ตามด้วยราคานั้นๆ อ้าวเหรอคะ โอเคเลย ใช้เวลานานแค่ไหนคะ โอเค อยากถามว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ นอกจากใช้คำว่า time ยังใช้คำว่า how long ได้เลยค่ะ ครูส้มให้สอง option How long does it take? How long will it take? ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ถ้ารถไม่ติด ตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะคิดนานหน่อย เอ จะพูดว่ายังไง If traffic is not เออเออเออตรงนี้ครูส้มให้แบบง่ายๆเลยค่ะ อ่า เริ่มที่ประมาณก่อนเลยคำว่าประมาณแบบง่ายๆก็คือ about about twenty minutes if นะคะ there is no traffic. About twenty minutes if there's no traffic. อ่ะสมมตินักท่องเที่ยวขึ้นรถแล้วพอนั่งไปนั่งมาบอก เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ นี่ดูเหมือนมันจะไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้องนะคะ อยากบอกให้คนรอ เอ้ย เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งทำ Wait, wait, hold on. การจะบอกว่านี่แลดูเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้นแบบนี้นะคะ คือถอดมาจากประโยค it seem it seems แต่พอทำเป็นปฏิเสธปั๊บ มันก็จะกลายเป็น it doesn't seem อ่าถอดจากประโยค it seems like เป็น it doesn't seem like it doesn't seem like the right way หรือ the right route และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาการถกเถียงนิดหน่อย ลูกค้าเขาตะขิดตะขวงใจนะคะ ฉันรู้สึกเหมือนคุณพาฉันอ้อมเพื่อคิดเงินเพิ่ม เห็นไหมคะ รู้สึกเหมือน I feel like ตรงนี้จัดการเลยของง่ายละมาจบอยู่ตรงนี้นะคะ ฉันรู้สึกเหมือน คุณพาฉันอ้อม พาใครไปไหน เมื่อกี้มีกริยาอะไรนะคะ take me ใช่ไหมคะ take me I feel like กำลังทำ you are taking me on a detour เพื่อคิดเงินเพิ่ม เพื่อที่จะทำอะไรก็คือเอา to มาคั่น การคิดเงินคือ charge เพิ่ม more โอ้โห ประโยคนี้ค่อนข้างยาว I feel like you're taking me on a detour to charge me more. คนนี้ก็เลยบอก เข้าใจครับ ตามด้วยการทำอะไรเพิ่มเติมคะ อธิบายนะคะ แทนที่จะถกเถียงหรือจะเงียบไปเลย ทำให้ลูกค้าเขาไม่พอใจหรือเคลือบแคลงมากขึ้นเนาะ ทั้งๆที่เราบริสุทธิ์ใจ แต่ภาษาอังกฤษจะอธิบายยังไง คอร์สนี้คือคำตอบค่ะนักเรียนครอบคลุมทุกสาขาอาชีพเลย ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถแท็กซี่ หรือแม้แต่อาชีพพนักงานให้เช่ารถมอไซค์นะคะ มีอะไรบ้าง คนขับรถบัสก็มีค่ะ พนักงานร้านกาแฟ แหม ภาษาอังกฤษก็ต้องได้ใช้ใช่ไหมคะ ฝรั่งไปทุกที่เลย พนักงานศูนย์บริการลูกค้า ช่างซ่อมรถยนต์ก็มีนะเธอ ช่างทำผม มีดราม่าทุกบริบททุกสถานการณ์ พร้อมทั้ง solution หรือว่าทางออกที่เป็น professional มาให้พวกเราด้วยค่ะ สนใจสมัครแค่ Crush Your Goal เดียวสำหรับคนพื้นฐานน้อย ไปซีซั่นหนึ่งก่อนเพียง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่ถ้าเกิดอยากรวบไปเลยนะคะสองซีซั่นในราคาเพียง สามพัน ความคุ้มอยู่ที่ถ้าสมัครเหมาคอร์สแพ็คคู่เซ็ตคล่องนะคะ เอาเพื่อนมาหาได้อีกหนึ่งคน นั่นหมายความว่าจ่ายเพียงคนละ หนึ่งพันห้าร้อย ได้เรียนทั้ง สอง คอร์สเลยทีเดียวค่ะ ซีซั่นหนึ่งส่งหนังสือให้พร้อมคอร์สตลอดชีพเข้าเรียนได้ทันที ซีซั่นสอง เริ่มเรียน สิบห้า มกราคมนี้เป็น อีบุ๊ก รีบสมัครนะทุกคนอยากจะคล่องต้องเรียนเซ็ตคล่องคู่นี้เลยค่ะ อยากให้โดนอยากให้เจอค่ะ เพราะของดีจริงแต่งประโยคล้วนโดยที่ไม่ต้องท่องจำค่ะ